ชุดยาเวชภัณฑ์ประจำรถเป็นอีกหนึ่งในการบริการเพื่อรองรับความจำเป็นแก่ผู้โดยสารในขณะเดินทาง โดยจะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ซึ่งประกอบด้วย ยาพาราเซตามอลบรรเทาอาการแก้ปวดลดไข้ ยาแก้หวัดแก้แพ้ลดน้ำมูก ยาป้องกันและรักษาอาการคลื่นไส้ อาเจียน เมารถ ยาแก้ปวดท้อง บรรเทาอาการจุกเสียด ท้องอืดท้องเฟ้อ และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ยาบรรเทาอาการท้องเสียท้องร่วงชนิดเฉียบพลัน ยารักษาแผลสดฆ่าเชื้อโรค แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแผล ขี้ผึ้งบรรเทาอาการปวดบวมแมลงกัดต่อย พลาสเตอร์ยาปิดแผล พลาสเตอร์เทป ผ้าก๊อซปิดแผล และสำลีอนามัย ชุดยาเวชภัณฑ์ซึ่งทางบริษัทจะจัดให้มีติดไว้บนรถทุกคัน และคอยหมั่นตรวจสอบอายุของยาอย่างสม่ำเสมอ ตัวยาทุกตัวมีการรับรองภายใต้เครื่องหมายที่ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องและชัดเจน ซึ่งผู้โดยสารสามารถแจ้งขอพนักงานได้ เมื่อมีความจำเป็นในขณะเดินทางครับสำหรับผู้โดยสารที่ทราบว่าท่านแพ้ยาอะไร ควรแจ้งให้พนักงานทราบ ไม่ฝืนรับยานั้นๆ และท่านที่มีโรคประจำตัว ต้องใช้ยาเฉพาะทาง แนะนำให้ท่านเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางแต่ละครั้ง จะเป็นประโยชน์ต่อท่านได้ดีที่สุดครับ เดินทางกับนครชัยทัวร์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน